เปิดตำนานบทใหม่เพิ่มดีกรีความมันเซิร์ฟเวอร์ Angeling ด้วยคลาสที่ทุกคนรอคอย Expand Class และคลาสอื่นๆอีกมากมาย เพื่อต้อนรับการแข่งขันเก็บคะแนนครั้งแรก Guild War Server Angeling เตรียมตัวระเบิดความมัน พร้อมรับสิทธิพิเศษอีกมากมายตลอดปี แล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Oh My Game อยู่กับเราสองคนนะคะ
Oh my game
หนูเมย์แล้วก็หนูแว่น <laughs> เห็นนี้ก็เรียกเป็นหนูแล้วนะ
พี่แว่นแล้วกัน แต่ทำแต่ทำไมตัวละครในเกมชอบตั้งชื่อหนูแว่น
น่ารักคิกขู่บ้อมแบว
แม่งกระชากวัยกูมากเลย
งูงี้มูมีอะไร
ก็ผมพบกับเราสองคนฮะ
อ่ะ ค่ะ
สดๆนะผมทุกคืนวันเสาร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็รีรันทุกวันพุธเที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง
ใช่แล้วหรือถ้าบอกว่าใครนะคะ อยากจะดูรีรันหรือว่าไม่สะดวกที่จะดูทางทีวีเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ YouTube
ดูในไมโครเวฟได้
ไม่ใช่
ไม่มี
ไปดูใน YouTube นะคะ
ครับ
แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า The Playpark Channel ก็สามารถดูกันได้
The Playpark Channel เจอพวกเราสองคนแน่นอน
ใช่แล้วเรียนเรียนกันอยู่ในนั้นแหละ
นะฮะ โอเควันนี้มีอะไรน่าสนใจมาให้ชมกัน
โหวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยพี่แว่น
เป็นแขกมาเลยเหรอฮะ
เป็นแขกอีนีนะจ๊ะอย่างนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคนที่เราเชิญมาพูดคุยหรือว่าเชิญมามา
มาให้ความรู้มาสอนเราเป็น caster ว่า caster มันคืออะไรทำไมถึงฮิตกันนักฮิตกันหนา
caster เออ พอเราพูดคุยกับเขาเสร็จแล้ว เราเอาเขามาเบรกเดียวเนี่ย มันไม่คุ้มกับค่าตัว เอาให้คุ้มมาแล้วให้คุ้ม
เขาอยู่กับเราในช่วง
ช่วงลุยเกมลุยเกมด้วยอืม
ลุยเกมลุยเกมด้วย ซึ่งเป็นอ่าเกม Dragon Nest นะครับผม ซึ่งเราจะลงดันชื่อว่า Professor K
ไป dungeon กัน
อ่า Hell Mode นะครับผม
อ่ะ แล้วก็ช่วงคุยเล่นเม้นเกียน
ครับผม
ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจคือ ถ้าเราไม่มีเกมให้เล่น
จะเกิดอะไรขึ้น
เราจะเล่นอะไรอ่ะ
เออ จะเกิดอะไรขึ้น
เออ
อาจจะไม่มีเราก็ได้ เออไม่มีไม่มีเกมก็ไม่มีรายการนี้ไปกลับอะไรอย่างนี้เหรอ
อ้าวเออ แต่ตอนนี้มีอยู่ไง ตอนนี้มีอยู่เลยเพิ่งไป
อ่ะตอนนี้ยังมีอยู่อ๋อเป็นเป็นคำถามเฉยๆว่า
เป็นคำถาม
ถ้าแค่คิดเป็นคำถามที่โหดร้ายนะอ่ะลองคิดกันดูคิดตามกันดูตอนท้ายรายการนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกัน เดี๋ยวมาคุยกัน ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ช่วงแรกเรารออยู่แล้วนะคะ สาระเกลี้ยนดี
ย่า งานเข้ากูแล้วแหละ
น้องๆน้องมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ยเขาถ่ายรายการกันอยู่เนี่ยมาเกะกะเกะกะอะไรแถวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เขาถ่ายรายการกันอยู่อะทำไมมานั่งอะไรตรงนี้ล่ะ
คนคนนี้แหละคนนี้แหละไหม
ที่แขกรับเชิญเรา
เมื่อกี้พูดอะไร
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้พี่แว่นพี่แว่นเลยบอกว่าจะตบให้หายเกรียนเลยบอกเงี้ย
เมย์แหละเมย์แหละพูด ไม่เมื่อกี้เมย์หลังไม่บอกรู้ไหมกวนตีนอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อใครครับใครครับ
เมย์เมย์
พี่พี่แว่น
คนไหน
ดูหุ่นนะก่อน
ทำไมทำเสียงเหมือนน้องขนาดนั้น
โอ้ตัวยังใหญ่เลย
ใจแล้วแล้วแล้วนี่คือแขกรับเชิญของเรา
ไหน
น้องไม้การ์เดี้ยนทีวีท่าน
อ่า mikey
ครับ
แน่อ้าวคนนี้ครับ
ไมกี้สวัสดีครับโอ้โห
ครับ
ไม้การ์เดี้ยนทีวีครับอ่า
ครับผม
นะคะก็เป็น caster คนหนึ่งที่ต้องบอกว่าหลากหลายคนเนี่ยรู้จักเลยแต่ว่า
ครับผม
เราต้องมาถามกันก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย caster มันคืออะไรแล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ครับผม
caster เนี่ยความจริงมันมันน่าจะมาจากคำว่า casting นะฮะก็คือประมาณว่า
อือหือ
มันมันไม่ใช่การแสดงแต่มันเหมือนกับว่าเราเล่นเกมไปแล้วเราใส่อารมณ์ in in
ใส่อรรถรสเข้าไป
inner ครับเขาเรียกว่า inner
อ๋อ
ซึ่งบางครั้งเรานั่งเล่นเกมเราอาจจะนั่งแบบเฉยๆแต่ว่าใน
อือหือ
ในใจเรานี่คุกรุ่นมาก
อ๋อ
อืม
แต่เรา caster คือการแสดงอารมณ์ในใจออกมาทั้งหมดเลย
คือไม่เก็บไว้ในใจอะ
ความมีตัว
คือ
เอา
ตัว
ไม่เก็บ
คุกรุ่นเนี่ยออกมาไว้ข้างนอก
ตัวตนของเรา
ตัวตนของเราออกมา
คิดคิดยังไงเวลาเราเล่นเกมสมมติเราคิดยังไงจะ
คิดยังไง อืม
ว่าใครจะเกลียนจะหัวเราะ
ขอดูท่าก่อน ไหนโกรธ โอ้โหโกรธยังน่ารักอ่ะ ขอแตะจมูกทีนึง มันไม่ได้แตะแล้วมันควานแล้ว นี่สาบานได้มาแตะ
ใช่ครับแต่บางครั้งเราแสดงอารมณ์เราต้อง มีกาลเทศะนิดนึงด้วยมีขอบเขตด้วย
มีขอบเขต
อ่าฮะ
ไม่ใช่แบบเออาร์นี่ สิงสารสัตว์เพียบเลย
สิงสารสัตว์หยาบเกินไปก็ไม่ดี
เป็นสวนสัตว์มาเลยก็ไม่ดีอ่า
ก็ไม่ดีก็ไม่ดีควร
สุภาพเกินไปก็
ฮะ
ก็ดู
ถามว่าดีไหมมันมัน
ก็ดู
ก็ดีนะ
มันก็ดูจืดจืดไปนิดนึงหรือเปล่า
ใช่
บางคนก็อาจจะเป็น character เขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า ถ้าสุภาพหมดเลยผมผมจะเรียกว่าการรีวิวมากกว่า
อ๋
อ๋
ใช่
อ
อดูแบบนิ่งๆวิชาการ
เหมือนกับการรีวิวให้ให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าฮะ
อืม
วิชาการประมาณนั้น
ประมาณนั้นอย่างวงการ casting เนี่ยมันก็เริ่มแบบว่ากว้างขวางขึ้นตอนนี้แต่ไม่อยากรู้ว่า มันมีเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยนานหรือยังเราเข้ามาได้ยังไง
แต่ก่อนฝรั่งเขาจะทำก่อน ถ้าใครดูตาม YouTube จะเห็นพวก
จ้า
Machinima PewDiePie อะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาจะทำมาก่อนตั้งแต่แรก
จ้า
อือหือ
แล้วก็จะมีน้องคนหนึ่ง ชื่อน้องออยอ่าอันนี้เขาก็จะมาเริ่มทำแล้วก็ทุกทุกคนก็ไล่ทำมากันมาเรื่อยๆ
อือหือ
ออยออยรอเบเกอร์ป่ะครับอ่า
ซึ่ง ใช่ครับออลเบเกอร์ซึ่งผมก็ผมก็เห็นเห็นแล้วแหละว่ามีคนทำกันแต่ว่า ผมยังไม่มีความคิดที่จะทำ
อือหือ
เหมือนกับยังขี้เกียจอยู่ตอนนั้น
ยังขี้เกียจ
อ๋
ยังขี้เกียจยังไม่มี
อยู่
อ
อารมณ์มาทำอะไรแต่
ครับผม
อ่าฮะ
พอ พอมาหลังเอ้ยมันอยากไงพี่
ครับผม
ใช่มันเริ่มมีอารมณ์
มีอารมณ์ไปไป
คือ
ไปเตะบอลไปเตะบอลไปเตะบอล
ไปเตะบอล
<laughs>
คือการเล่นการเล่นเกมแต่ละเกมมันไม่ใช่สำหรับผมนะมันไม่ใช่สักแต่
อือหือ
เล่นให้จบๆไปคือเราต้องหาข้อมูลด้วยว่าเกมนั้นมันมันมันมีอะไรมันให้อะไร
มันเป็นยังไง
อือหือ
สมมติมันมีข้อมูลจุดเนี้ยเราอาจจะแปลแปลแปลไม่ทันคือเกมมันให้ภาษาอังกฤษเลยนะ
อืมอ๋อฝึกไปในตัวเนาะ
สมมติเราแปลไม่ทันปุ๊บ พอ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 จบคลิปท่อนเนี้ยเราคลิปต่อไปเราอาจจะอธิบายเรื่อง
อธิบายว่ามันเป็นมาเป็นไป
เรื่องว่าที่ผ่านเมื่อกี้เนี้ยไอตัวละครเนี้ยมันมีความสัมพันธ์อะไรแล้วไออันเนี้ยมันเป็นข้อมูลยังไง
ครับผม
มันก็ให้ข้อมูลไปด้วยแล้วก็ได้ได้ทั้งสาระได้ทั้งความสนุกประมาณนั้น
พูดง่ายคือไม่ไร้สาระ
อ่า
อ๋อ
ซะทีเดียว
ใช่ไม่สาระอย่างเดียว
นี่ไงต้องถาม mikey นึงว่าอย่างตอนเนี้ย mikey ก็ถือว่าเป็น caster ที่มีคน follow หรือมีคนติดตามเยอะ
ฮะ
ฮะ
ใช่ไหมคะยอดวิวเราที่สูงที่สุดเคยสูงที่สุดเท่าไหร่
ก็ประมาณสองแสนกว่าสองแสนกว่าวิว
จำได้ไหม โอ้โห
เคยมีโดนด่าปะ
ว่า เออมีท้อบ้างไหมอะไรเงี้ย
โอ้ย โดนตลอด คือ
เยอะใช่ปะ
คือเอาเป็นว่าพ่อแม่ผมไม่สนับสนุนไม่สนับสนุนเรื่องเกมมาตั้งแต่ประมาณมต้น
อ่าฮะ
ซึ่งก็สิบกว่าปีอะพี่ที่ผม
อืม โอ้
ลุยมาเรื่อยๆ
นี่นี่เด็กดื้อเนี่ย
ดื้อดื้อ
เออ
<laughs> เหมือนเราเราก็ดื้อ
อืม เราใช่ย่อยล่ะไอ้แว่น
แม่ห้ามผมก็ไปร้านเกมเลย <laughs> ลุยอย่าง
ไม่
<laughs>
เดียว
ไม่ไม่ทำให้เห็นใช่ไหม
ไม่ทำไม่เห็น บางครั้งไปกินข้าวบอกบอกไปกินข้าวนั่งเล่น
อ่าฮะ
อ่า
เกม
อ๋อ
ข้าวไม่กินหรอกเอาตังค์ซื้อข้าวมาเล่นเกม
อ่า
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าสุดท้ายอยากให้ mikey เนี่ยฝากสำหรับคนที่อยากจะเป็น caster หน้าใหม่หรือว่าคนที่อาจจะเป็น caster ที่แบบเริ่มเริ่มทำมาแล้วแต่ว่าเริ่มท้ออยู่ตอนนี้ให้ฝาก
อ่า
อืม
ครับผม
ลองทำไปเรื่อยลองผิดลองถูกไปเรื่อยคือผมก็ไม่ได้ทำแบบว่าทำแล้วดังมาเลยหรือว่าทำแล้วแบบถูกมาตลอดผมทำแล้วผมก็ล้มตลอดอะแต่ผมก็เดินมาเรื่อยคือมันมันไม่ใช่แค่ว่าวันสองวันหรือสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วน้องจะประสบความสำเร็จมันต้อง
อือหือ
อ่า
ใช้เวลาเป็นปีอยู่เหมือนกัน
นี่ไงนี่ก็แคสมาต้องเป็นปีเลยนะ
อ่า
ใช่
ใช่เพราะงั้นก็พยายามกันต่อไปเลย
ใช่กว่าจะตรงนั้น คิดเอาไว้ซะว่าเราทำในสิ่งที่เรารัก อย่าอย่าเอาคนอื่นมากดดันเรา คือบางทีไปเปรียบเทียบเอาตอนปลายทางที่เขาสำเร็จมาแล้วแต่ไม่ได้ไปมองว่าเริ่มต้นอ่ะเขาอาจจะล้มลุกคลุกคลานเหมือนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความรู้สึกว่าเรารักในสิ่งที่เราทำไหนๆเนี่ยเสียตังค์จ้างมาแล้ว
อืม
ใช่
เราต้องใช้ให้คุ้ม <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าอยู่ต่อ
ช่วงหน้า ลุยเกรียนลุยเกม
นี่แหละ
ได้ข่าวว่าเล่น Dragon Nest เก่งด้วย
เ
อ่
พอ
ออ
า
พอสมควรเลยเรียกว่าเก่ง
โอ้
เฮ้
ย
เรียกว่าเก่งเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปตายโชว์
ย เอออย่าให้เหมือนคราวที่แล้ว <laughs> อย่าให้เหมือนคราวที่แล้ว
เหมือนดิเหมือนดี ซี Universe
อย่านะ เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย mikey ยังอยู่กับเรา
ครับ
เราจะไปลุยกินลุยเกมกันเนี่ยสามคนไปลุยด้วยกันเลย
ไปลุยด้วยกันครับผมเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
ครับผม
รู้ยังแว่ Playpark ร่วมกับ Funbox ชวนคุณบอกรักพ่อให้ก้องโลกไปกับกิจกรรม Gamer Love Dad ครั้งที่ แปด โดยครั้งนี้จะขนไอเทมสุดเมพมาให้ได้ช็อปกันแบบจุใจ รายได้ทั้งหมดจะมอบให้กับมูลนิธิ และโครงการในพระบรมราชูปถัมภ์อันเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนช็อปไอเทมครั้งเดียวได้กำไรสองต่อแบบนี้ ไม่ช็อปไม่ได้แวว รู้ยังแว ยอดทีม Non Appearance ไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังคว้าแชมป์โลกสมัยที่ ห้า กับการแข่งขัน Ragnarok World Championship สองพันสิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่น สุรุขอบอกเลยว่า ถ้าคนไทยคิดจะทำอะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะจ๊ะ
มาถึงช่วงนี้
ลุยเกลียลุยเกม
ใช่แล้วเราก็ได้นี่เลย Mikey เป็น caster จะมาสอนเราเข้าไปเล่นใน
อ่า Dragon
อ่า
Dragon Nest
Nest ฮะจะกลับแล้วเราไม่ให้กลับจ้างแล้วก็ต้องเอาให้ยาวเลย
ไม่ให้กลับ เราให้เอาให้ยาว
ยาว
ทีมงานบอกให้เต็มที่
จบรายการจบรายการ
เออ
อืม
เสียทีมงานบอกว่าเสียตังค์แล้วเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เขาได้ยินหมดแล้วแหละ <laughs> ก็
<laughs>
หมดอะไรนะครับอ่า
อ่าเป็น Professor K โหมด Hell Mode
Professor K Hell Mode
Professor K Hell Mode
Hell Mode นะครับผมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคร่าวๆก่อนไอไอ
อ๋อ Hell Mode Professor K Hell Mode
ไอ Professor K เนี่ย
คือมันเป็นด็อกเตอร์สติแตก
อือหือ
คนหนึ่งที่แบบ ประมาณว่าได้พลังจากอุกกาบาตอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกลายกลายร่างเป็นปีปีศาจอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
โอ้
โอ้
ซึ่งโหมดนี้จะเป็นโหมดที่ยากกว่าโหมดโหมดปกติเลย
ไอโหมดไอ
โอ้ Hell Mode
Hell Mode
คือ
คือแบบโหมดนรกแตก
อืม
ผมว่ายากที่สุดในบรรดาในฟีในหกหกสิบตอนเนี้ยแหละที่แอมมา
แต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือเราไม่ได้มีแค่สองคน
ครับผม ฮะ
เราต้องมีสมาชิกด้วยใช่ไหมคะหรือ
อ่า
ไหน
ว่าเราเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อในปาร์ตี้
ในปาร์ตี้
ในปาร์ตี้
อืม
ฮะ
ไง
โอเค
เข้าไปสองคนไม่ได้หรอก
ลุยกันเลยดีกว่าเนาะ
อ่ะไปลุยเลยดีกว่ามา
นี่ฮะ นี่ก็เป็นหน้าจอ loading screen
อ่าฮะ
ใช่
ของอ่า Professor K Hell Mode เงินรางวัลของรางวัลที่ที่เป็นไปได้นี่คืออะไรฮะเวลาจบแล้วหรอ
เราจะได้อะไรอะฮะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับคำตอบมากนะน้องเมย์
<laughs> มันจะมีโอกาส
พี่พี่สงสัยอันเนี้ยมีโอกาสได้เหรอ
ได้พวกของทำของชุดของ Professor K เงี้ยแล้วก็พวกเพจ
อืม
skill อะไรเงี้ยครับ
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหม
ไอตัวเนี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อไอ้สีแตกที่ได้รางวัลจากอุไอ้ได้ได้
แต่มัน
ได้พลังจากอุกกาบาต
พลังจากอุกกาบาต
แต่เดี๋ยวมันแปลงร่างได้ครับผม
อ๋ออุ้ยดูดูหน้าตาน่ากลัว
เฮ้ยนี่ไง ดีมาก
อันนี้ต้อง
ร่างกายมนุษย์มันช่างใช้เวลานานจริงๆฮ่าอ่านไม่ทัน
ทำไมทำไม Professor K ดูแบบตันตันอ้วนอ้วน
ฆ่าให้เร็วที่สุดครับวันนี้
ใช่ที่สุดเขายังไม่สั่งด้วยฮะไม่
ตีเลยเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ตีตีพี่แว่นตี พี่แว่นตีตีดิพี่แว่น
บอกมาแล้วกันว่าจะให้ใช้ท่าไหน
ตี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 
ใช้ให้หมดทุกท่าเลยพี่
ตีหมดทุกอันจิ้มจิ้มจิ้มไปเลยจิ้มไปจิ้มไปตีทุกอันทุกอัน
โอ้ช่วยด้วย
อัน ผมว่าจะตายอย่างเงี้ยแหละตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่แว่นกดอะไร
ไม่ไม่กดอะไรออกมา
ไม่
กดอะไร
ไม่น่าจะ
ไม่อยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
เฮ้ยระวังระวังพี่แว่นตีตีตี
เออเออเออไม่สนละกดกดท่าไม้ตายเลยแล้วกัน
ขวาทางขวาทางขวา ขวาทางขวาขวา นั่นไงนอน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 
โอเคไม่ไม่น่าจะทัน
พี่แว่นนอนไป
เดี๋ยวรอ
พี่แว่นนอนไปแล้วค่ะ
ไอ้ตัวดำๆนี่มันคืออะไรครับ
มันเป็นบอสที่มันจะแยกร่างไปเรื่อยถ้าเราฆ่าฆ่าช้าครับ
อ๋อ
โอ้โห
คือถ้าเรายิงค่าช้ามันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆโอ้
มันจะแยกร่างจนสูงสุดประมาณแปดร่างฮะ เราก็จะค้างอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะฆ่าหมดนะครับมาเรื่อยครับ
ตลอด เอาเปรียบเราตลอด
เออเนี่ยดูดิ
พี่ว่าจะตายแล้วครับพี่
หมาพี่แว่นพี่แว่นถอยถอยถอย
เออถอยถอยหน่อยถอยหน่อย โอ้ยตายว่ะ
ตายแล้ว
นั่นไง
ชุบหน่อยชุบชุบ
ขาวดำแล้ว
มันเกิดได้สามครั้งนะพี่แว่น
เริ่มไป
โอ้
ตาย
ย
แล้วอ่ะ
ตายที่ไหนแล้ว
เฮ้ย
อาร์ เอ ที ไรเออเออพี่แว่นพี่แว่นใจเย็น พี่แว่นพี่ยังไม่บอกเลยพี่แว่นทำอะไรเนี่ย
พี่แว่นตีไกลๆไว้ครับ
ตีไกลๆพี่แว่นถอยออกมาถอยออกมา
ถอยถอยถอยพี่
ถอยนี่ถอยอย่างนี้ถอยอย่างนี้
ฮะ
กดชิปมันจะกิ้งถอยหลังได้กดชิปแล้วก็ถอยหลัง
อ๋อโอ้โหทำไมมันแยกร่างมันอย่างนี้เนี่ย
นะครับต้องฆ่าให้หมดทุกตัว พี่พยายามรักษาชีวิตแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมไป
มันลบมาอีกแล้วพี่แว่นพลังชีวิตพี่แว่นอะ
ฟื้นเลือด
โอ้โห
ถอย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 
โอ้โอ้ไม่ทันละโอ้
โอ้
มัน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 นอนอยู่เมื่อกี้ลุกไม่ทัน ตายละ ต้องฟื้นแล้วแหละอย่างเงี้ย
คุณได้ไหมอะได้ไหม เฮ้ยเลือดเฮ้ยเลือดนิดเดียวตายแล้ว
โอเค
ไม่พี่อะ
ผมบอกแล้วว่าด่านแรกนี่ทรมาน
พี่แว่นเต็มหลอด
นี่ตัวสุดท้ายใช่ไหม
ตัวสุดท้ายของพี่แว่นแต่เต็มหลอดอยู่
รู้งี้เก็บท่าไม้ตายไปใช้ก่อนนะ
เอาเลย
ฮะ
เย้
เหลือเหลือแค่นี้
ยอด
โอ
เออ้
ใช้ตายใช้เกิดใหม่ไปสามครั้งครบโควต้าครับ
พระ ครบแล้วเรียบร้อย
อีกอีกสองคนไม่รู้ตายครบเหรอ
เรียกว่าใช้เป็น
ไม้ตายไหม
ไม่ไม่ไม่ตาย
ไม่ตาย
โอ้โห
ยังไม่ตาย
เลย
ไม่คน
ดูอยู่เขาไม่มีจอดำเลยเขาไม่มีกลับไปเป็นขาวดำเลยพี่แม่น
โอ้โห เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
อืม
ก็เราตายแทนยังไง
เราตายแทน
โอ้โหนี่เลือดพี่สองแสนนะฮะ
พี่คิดดูดิเลยพี่สองสายพี่ตายตายเร็วมากเลย
<laughs> อ่ะต่อ
อะไรยังไงต่อคะพอฆ่าเสร็จหมดแล้ว
นี่ นี่ใครตายอยู่เนี่ย
นี่มีวิญญาณเนี่ยพระหรือเปล่า
อ่า
พระกับนักเวท
ตายละโอ
เพราะว่า
้
พี่แว่นเนี่ยเหลือสามคนกับ ของคุณไม้เนี่ยเหลือสามเหลือหัวใจครบเลยคือยังไม่ยังไม่ตายยังไม่สิ้นชีพ
อ่า ครับผม
แต่พี่แว่นเนี่ยคือตัวสุดท้ายแล้ว
ตีออโอ้
เฮ้ยมันมีแยกออกมาอีกอ่ะ
โอ้
ตีออร่าสีฟ้าไม่ทันแล้วครับไม่น่าจะทัน
พี่แว่นมีลูกกระจอก
เฮ้ยตัวตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เอาล่อฟ้าโอ้
ดูเหมือนเป็นแบบ
ไม่ทันแล้วครับ
กึ่งกึ่งแมงมุมผสมแมงกะพรุน
นั่นน่ะดิเหมือนเห็ด
พี่แว่นพี่แว่นมานี่
แมงกะพรุนอ่ะแมงกะพรุนบิน
โอ้ยตายว่ะ
พี่แว่นอยู่ไหนอ้าวตายแล้วเหรอ
โอ้โหเรียบร้อยฮะ
เปรี้ยวอ่ะเข้าไปคนเดียว
โอ้โหต้องต้องเอาใจช่วย Mikey GuardianTV แล้วนะฮะจุดจุดนี้
ไม่น่าไม่น่าจะจบ
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้เราเหลือ เหลือนักเวทนักเวทก็เหลืออีกสอง
นัก นักเวทยังไม่เกิดครับ
ยังไม่เกิดด้วย
น่าจะ ทำใจ
ตอนนี้ไม้ยังไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่ตายครับ
นี่ฮะดูสเต็ปของ
ยังไม่ตายขนาดนั้น
น้องไม้นะครับผม
แต่ก็ใกล้ครับ
เอาเราใกล้แล้ว
อ๋อนี่เราเราเล็งที่ตัวฐานมันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่แว่นเห็นมันตัวสูงพี่ก็เล็งหัวมันไง
อ๋อเล็งตรงไหนก็ได้เลยครับ
อ๋อเล็งตรงไหนก็ได้ตีโดนหมดนะ
ครับผม
โอ้นี่หน้าล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่แว่นใกล้แล้ว
โอ้โห ใกล้ละใกล้ตายเลยดูเลือดดิ
ไหม <laughs> ไหมใกล้ตายแล้ว
มันตีคนเดียวไม่ทันอยู่แล้ว
โอ้ทุกคนทุกมันพอมันแตกตัวแล้วมันก็กลายเป็นตัวเล็กๆอีกอะ
สมกับชื่อว่าเฮลเลยนะ
จริงนรกแตกมาก
คือเฮลเวลาบอสมันทำอย่างเงี้ยครับเราต้องตีตรงสองฝั่งเนี้ยให้แตกแล้วเข้าไปหลบ
อื
ใช่ครับ
ไปแล้วขาวดำ
นี่ฮะโอ้โห
ซึ่งถ้า คนในปาร์ตี้ไม่ไม่ครบเนี่ยมันจะหลบไม่ได้ แล้วมันก็จะโดนเลือดเหลือหนึ่งตลอด
อ๋อ นะ
โอ้โห
ก็โอ้โหกว่าจะผ่านนี่คือเมื่อกี้เราถึงประมาณฉากที่สอง
โหดจริงๆ ฉากที่สองเอง
ใช่สายที่สอง
แต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวจะต้องมีทั้งด้วงมีทั้งเมีย
เมีย
เมีย
เมียศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
professor
อืม
เอ๊ะเมียศาสตราจารย์ให้ทำอะไรเอ่ย
เมียจะเป็นร่างผีเสื้อครับเขาจะ
อ๋อ
บินโจมตีไปโจมตีมาแล้วก็แยกร่างให้ด้วย
แยกร่างอีก
แยกอีกแล้ว
จะเป็นร่างเป็นร่างปลอมอะไรมันก็หายไปอันนั้นสบายหน่อย
ไอ้พวกนี้ เป็นนินจาหรือเปล่า
แล้วแล้วของศาสตราจารย์ครับเป็นเป็นอะไรเอ่ย
อ๋อเป็นร่างปลอมเป็นยังไงบ้าง
ศาสตราจารย์นี่เขาจะใช้พลังอุกกาบาตแปลงร่างเป็นเป็นเขาเรียกว่าฮังยักษ์เขียวครับ
โอ้
เป็นยักษ์เขียวตัว
อ๋อ
ฮะ
ใหญ่เลยสีเขียว
แค่ตัวมันก็เหมือนจะใหญ่ๆนะที่มันนั่งอยู่ตอนตอนแบบวิ่งอ่า
มันเป็นตัวใหญ่ๆเลยครับยักษ์เลยแล้วก็จะใช้การโจมตีในการต่อยเรา
โอ
โอ
ต่อยแบบต่อยแบ้บในหนังเลยครับ
้
โหฮักมันโหดนะ
อย่างนั้นเลยครับ
ทุบพื้นอึ้ง
โหดนะเวียเราเวียง
มีหมดเลยครับ
เวียงลงกินไปแล้วบอกว่าไอ้เทพไปก่อน
โอ้โห
ก็ไอเทพกระจอก
อย่างเงี้ยใช่ไหม
ซึ่งซึ่งเราก็เล่นด้วยสุดยอดฝีมือของเราแล้วเราผ่านได้แค่สองฉาก
ใช่ ไม่คุณไม้บอกว่าจริงๆแล้วของต้องค่อนข้างเต็ม
อ่า
ของต้องเต็มกว่านี้
ถ้าของไม่เต็มไม่ควร
และสติก็ต้องเต็มกว่านี้ด้วย
สติสติทีมด้วยครับ
ใช่ไม่ควรหลงเข้ามาในนรกอันนี้
ดูดูน้องไม้บอกพี่แว่นถอยถอยไงวะ
ถอยออกจากคอมเลยไม่
คือถอย
ไม่เล่น
พี่แว่นถอยถอยจริงๆถอยไปถอยไปอยู่กลางใจกลาง monster เลย
ฮะต้องต้องฟอร์มทีมกันให้ดีถึง
อืม ต้องฟอร์ม
อืม
จะมาเคลียร์ nest นี้ได้นะครับผม
ยากสุดแล้วไม่รู้ว่ามีคนผมว่ามีคนผ่าแหละแต่ไม่รู้ว่าตายไปกี่ศพอะไรไง
ใช่
อืม
เราไม่รู้ว่ากี่ครั้งเนาะ
กี่ครั้งด้วย
โอ้ยากที่สุดนะฮะใครที่อยากจะลองดูว่าไอ้คำว่ายากที่สุดของอ่า
ประมาณนี้อ่ะ
nest นี้นะครับผมมันเป็นยังไงก็สามารถลองกันได้นะฮะ
เป็นยังไง ใช่แล้วค่ะ
รู้ยังแว Lost Saga สุดยอดเกม fighting online เตรียมประกาศศักดายกระดับความมันแบบคูณ สอง กับการอัปเดตเวอร์ชันสี่ พร้อม dungeon ใหม่ และระบบทัวร์นาเมนต์ ให้คุณ fight กันได้แบบเต็มเหนียวกับเหล่าพรีเมียมฮีโร่จากทุกมุมโลก สัมผัสโฉมใหม่กันได้แล้ว ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ รู้ยังแวหากคุณเป็นเกมเมอร์ที่คลั่งไคล้โลกโซเชียล ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงใน Playpark Connect โปรแกรมที่รวมเอาทุกช่องทางความบันเทิง แห่งโลก online มาไว้ในที่เดียว ทั้ง Facebook Skype และโปรแกรมเสริมเอาใจคอเกม อย่าง TeamSpeak Video Recorder ให้คุณได้เล่นพร้อมแชทโชว์ชิลแถมอัปโหลดได้ในเวลาเดียวกันเลย สนใจข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Playpark ดอท คอม แล้วเจอกันนะเจ๊วัยรุ่น
แม่เป็นไงกูรูเราพาไปลุยมา
นะก็ได้เห็นสไตล์การเป็น caster ในรูปแบบของ mikey
ครับผม
นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าไหนๆเนี่ยมาแล้ว
มาแล้วอยู่ตั้งแต่ต้นรายการยันจบรายการ
เอาทั้งเทปเลยอ่ะ
นี่อีกอีกนิดเดียวจะให้ปิดรายการได้ด้วย
เราก็จะมาอยู่ช่วงนี้การกับช่วงคุยเล่นเม้นเกียนซึ่งที่ต้องให้ mikey อยู่เพราะว่า mikey เองก็เป็นหนึ่งในคนที่
เล่นเกม
เล่นเกมมีรายได้จากเกมแล้วก็อยู่คลุกคลีกับเกมมาเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อนี้ต้องให้ mikey อยู่ด้วยเพราะเราอยากรู้ความรู้สึก
ครับผมซึ่งหัวข้อนี้ง่ายๆเลยว่าถ้าโลกนี้ไม่มีเกมจะเกิดอะไรขึ้นก่อนจะฟังคอมเมนต์จากเราสามคนไปดูจากทางบ้านกันว่าเขาคิดอย่างไรกับ topic นี้
ก็เซ็งครับ ก็นอนเฉยๆครับ
ก็สามารถทำอย่างอื่นได้ออกกำลังกายหรือว่าเล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
วาดรูปเล่น ก็ได้นะหากิจกรรมอย่างอื่นแทนออกกีฬาออกกำลังกายเล่นกีฬา
หากีฬาเล่นน้องพี่ <laughs> เมียลงไปเตะบอลพี่อ่านหนังสือเอา
ก็เบื่อบ้างแต่ก็ก็มีอย่างอื่นให้ทำก็ไม่เป็นไรมากหรอกครับเดินเที่ยวดีกว่าครับชอบไปข้างนอกมากกว่า
ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เล่นก็ได้
เล่นกีฬาก็เล่นบาส
ก็ไม่มีก็คงจะหาอย่างอื่นทำมาแทนที่ครับฟังเพลงอ่านหนังสือการ์ตูนแล้วพวกนี้
ก็มีหลากหลายความคิด
อ่ะน้องไม้ครับน้องไม้
ถ้าไม่มีเกม จะเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไงชีวิตเราจะเป็นยังไง
ผมคิดหนักเลย
คิดหนักเลย
แล้ว
นอนนอนอ่านการ์ตูนอยู่บ้าน
อาจจะเป็น caster การ์ตูนแทน
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่มีเกมคือ ผมว่าคงต้องสร้างมันขึ้นมา
อ๋อสร้าง
ต้องสร้างขึ้นมาแล้ว
ผู้สร้าง
เหนือว่ะเหนือ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
ไม่มีก็สร้างเองเลย <laughs> สร้างเล่นเองเลย
เออ
ต้องอย่างนี้
คือยังไงก็ต้องต้องมีให้ได้
มันต้อง
ต้องพยายามให้มันมีให้ได้
คือถ้ามันไม่มีเราก็ทำให้มันมีทั้งนั้นเลย
อ๋
กำเนิดมันซะ
ในเมื่อไม่มีใครสร้างมาให้เราเล่นเราสร้างมันเองเลย
สร้างมันเอง
เออ
ความคิดเหนือจริง โอ้โหเป็นคำถามที่เหมือนฆ่าเราเลยอะ
มันลำบากใจ
จริง
ลำบากใจมากไม่มีเกม
ไม่ได้ไม่มีเลย
<laughs> ชีวิตเราต้องการความอ่ะเขาเรียกว่าอะไรสันทนาการ
ชีวิตเรา
มันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องสมมติ
ก็
อ๋อเหรอโอเค
นี่ร้องร้องปริ่มจะขาดใจตาย
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จริงๆเกมอย่างที่บอกมันไม่ได้มีบางคนมองแต่ข้อเสียอย่างเดียวจริงๆแล้วเกมมันก็มี ทุกอย่างมันมีสองด้าน
อ่า
ใช่
ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ประโยชน์จากด้านไหนมากที่สุด
ใช่
ใช่
อืม
อืม
อย่าง
คมคม
โอ้ย
โอ้ยพูดคมเลยอย่างน้องไม้เนี่ยก็
คมคมคม
<laughs>
เอาเรื่องเกมเนี่ยมาเป็น caster
เห็นไหมก็ทำให้มีรายได้ไม่ได้ทำให้แบบเออ
อ่าครับใช่ เราก็อยู่ในวงการเกม
ใช่
ใช่
เราก็เป็นพิธีกรก็เล่นอะไรนู่นไปนี่ไปใช่ป่ะ
อืม อือ
อ่า
ท้ายสุดมันเกี่ยวกับเกมหมดเดี๋ยวนี้ฮะมันไม่มีเกมไม่ได้แค่คุณหยิบสมาร์ทโฟนมา
หือ จริง
เล่นเกมอ่ะ
แคนดี้แคทอ่ะ
มันก็คือเกมแล้ว
โอ้โหทุกข์ใจจะตายเวลาไม่ผ่านอ่ะ
คุณเล่น crossword มันก็คือเกม
ก็เกมแล้วจริง
อืม
เกมอยู่ใกล้ตัวมาก
ๆแต่ว่าอย่างที่บอกไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเล่นเกมแบบไหนจะเป็นเกมทั้งในคอมพิวเตอร์หรือข้างนอกอ่ะทุกอย่างมันต้องมีการแบ่งเวลา
อืม อ่ะ
ทุกอย่างมันต้องมีสัดส่วนของมัน
ครับ ฮะ
นะเอาวันนี้ต้องขอขอบคุณ mikey มากๆเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ให้เกียรติมา พูดคุยกับเราวันนี้ทั้งวันเลย
ก็ฝากติดตามผลงานได้
อ่าครับผม
อืมฝากหน่อยฝากหน่อยยังไงยังไง
อ่าฝากติดตามผลงานหน่อย
ก็ฝากติดตาม
จากช่องทางไหน
ผลงานที่ยูทูบนะฮะก็ search คำว่า
อ่า
Guardian ที วี น่าจะเจอเลยครับผม
อ่าฮะ
อ่า search YouTube ได้เลย
นะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วว่ะ
หมดเวลาอีกแล้ว
ดูซิเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจมีแขกรับเชิญอะไรแบบนี้มาให้เราได้เกรียนอีกหรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกัน
ครับผม ครับ
นะคะกับ
ครับ
และที่สำคัญฝากไว้ครับผมเจอพวกเราสดๆ
รายการของเรา
ทุกคืนวันเสาร์
ค่ะ
สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็รีรันทุกวันพุธเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งหากไม่มีทีวีดูก็ไปดู
อ่ะ
ไม่ดู
ไมโครเวฟตู้เย็น
ไม่
ไม่ใช่ไปดูทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละ YouTube YouTube
อ่า YouTube search คำว่า The PlayparkChannel นะภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะ
สระเอพอพาน
อันนั้น
ไม่ใช่ละ
หาไม่เจอแล้วนะ
นะก็เนี่ยแหละก็มาเจอกับความเกรียนของเราได้นะคะแบบนี้เลยแต่วันนี้หมดเวลาของรายการ
ครับ
Oh My Game แล้วต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
My Game สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ <laughs> พอดีอะไร
ว่ายรอบทิศเป็นสนามมวยแล้วนะ